ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้ กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้น กายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมทอดใจ
สวัสดีครับวันนี้เรา ก็พาสมาชิก ทนายความนะครับจำนวนร้อยกว่าคนมาล่องเรือไหว้พระเก้าวัด รอบเกาะเกร็ดนะครับในโครงการของล่องเรือไหว้พระเก้าวัดของอบจองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี นะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนที่ ให้เราได้มาในการล่องเรือในครั้งนี้ก็ ท่านทนายความแล้วก็เป็นสจด้วยนะครับท่านเฉลิมพลนิยมศิลป์ส่วนตัวผมเองฉัตรพล แย้มเพริศศรีนะครับในฐานะที่เป็น ผู้นำของเครือข่าย ทนายความนนทบุรี เครือข่ายทนายความนนทบุรีนั้นถามว่าเราจัดตั้งมาประมาณนานเท่าไหร่แล้วก็จัดตั้งมาประมาณ ปีครึ่งนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อรวบรวมสมาชิก ที่เป็นทนายความในจังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อส่งข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์ในกลุ่มของเราแลกเปลี่ยนสาระความรู้และได้รู้จักทักทายกันเพื่อความสามัคคีแล้วก็ความเป็นปึกแผ่นขององค์กรทนายความในจังหวัดนนทบุรีนะครับเวลารับข้อมูลข่าวสารจากสภาทนายความจากส่วนกลางหรือจากส่วนที่อื่นมาเราก็จะสื่อสารได้ไวและพร้อมที่จะทำกิจกรรมกิจกรรมที่เราได้ทำร่วมกันก็เช่นเราไปร่วมในงานสังสรรค์ของศาลงานเลี้ยงของผู้พิพากษานะครับงานศพของเพื่อนทนายความที่เสียชีวิตเราก็ไปช่วยกันทำบุญหรือว่างานแต่ง จะเป็นของทนายความหรือของญาติพี่น้องของทนายความพวกเราก็สื่อสารกันในกลุ่มแล้วก็ไปช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีความเอื้อเฟื้อมีน้ำใจซึ่งกันและกันซึ่งบางคนก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับก็ได้มารู้จักกัน นี่คือวัตถุประสงค์ของการทำโครงการเครือข่ายทนายความนนทบุรีขึ้นมานะครับขณะนี้ก็มีสมาชิกอยู่สองร้อยคน ในในนนทบุรีเนี่ยทนายความมีประมาณ สามพัน คน แล้วก็ทนายความที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยจริงๆก็จะมีมากกว่านี้แต่ในไลน์มีจำนวนจำกัดนะครับเราจึงได้สมาชิกสองร้อยคนแล้วก็มีสมาชิกใน Facebook ด้วยในจำนวนหนึ่งก็ประมาณเดียวกัน นี่คือโครงการ ในของในเครือข่ายทนายความนนทบุรีนะครับที่เรามีอยู่
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม
ครับคือวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เครือข่ายทนายความจังหวัดนนทบุรีเราก็ ประกอบด้วยทนายจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ทนายที่ใกล้เคียงก็ได้มา เที่ยวทัศนศึกษากันที่จังหวัดนนทบุรีโดยทำบุญไหว้พระเก้าวัดนะครับโดย ทนายฉัตรประพลนะครับเป็นผู้นำทีมนะครับก็มีทนายมาร่วมกิจกรรมกันประมาณหนึ่งร้อยคนเศษ วัตถุประสงค์ในการล่องเรือทำบุญนี้ก็เพื่อเป็นการเชื่อมสามัคคีระหว่างทนายความซึ่งน้อยครั้งนักที่จะมีโอกาสที่ทนายความเราจะมาร่วมกันในการ ร่วมกันจัดงานหรือว่ารวมตัวกันมากขนาดนี้นะครับก็ ส่วนหนึ่งก็มีการพบปะกันแลกเปลี่ยนความคิดแนวความคิดต่างๆในการทำงานและวัตถุประสงค์อีกอย่างก็คือ เป็นส่วนหนึ่งของการที่เก็บข้อมูลต่างๆเพื่อการช่วยเหลือประชาชนตามกฎหมายตามวัตถุประสงค์ของสภาทนายความวันนี้เดี๋ยวเราก็จะล่องเรือกันประมาณเก้าวัดนะครับและได้เก้าวัดวันนี้ก็เป็นวัดวัดประไมยซึ่งเป็นวัดก็เรียกว่าวัดมอญนะครับในอดีตซึ่ง อพยพมาจากหงสาวดีมาตั้งรกรากที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ได้ ไปกันต่อการจัดในงานในครั้งนี้เราก็ได้การสนับสนุนจากพันตำรวจเอกดอกเตอร์ธงชัยเย็นประเสริฐซึ่งเป็นนายก องค์การบริหาร ส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยการประสานงานของสจสจหน่องนะครับที่ประสานงานในการจัดเรือครั้งนี้โดยใช้งบประมาณของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงทัศนศึกษาแล้วก็ได้ชมภูมิทัศน์ต่างๆริมแม่น้ำเจ้าพระยารอบเกาะเกร็ด นะครับ เกาะเกร็ดนี้เดิมที่ก็เดิมทีก็เป็นแผ่นดินที่เป็นคุ้งแม่น้ำแล้วก็ไม่ ไม่ใช่เป็นเกาะนะต่อมาก็มีการตัด ตรงหัวเกาะนะครับเพื่อตัด ให้มีการล่องเรือได้ตรงระยะทางสั้นขึ้นตรงนั้นก็เป็นคลองอ้อมเกร็ดแต่ปัจจุบันนี้ทำให้เกาะเกร็ดนี้กลายเป็น เกาะเกาะเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาขนาดใหญ่นะครับประกอบอยู่ด้วยหลายวัดแล้วก็เป็นตำบลตำบลหนึ่งก็เรียกว่าตำบลเกาะเกร็ดนะครับแล้วก็ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นี้ก็จะเป็นชาวมอญเชื้อสายมอญแท้ๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ จะเดินทางกันในการท่องเที่ยวเชิงทัศนศึกษากันต่อไป
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา